ทิ้งท้าย Halloween นะคะ วันนี้จะเป็นผีทางเลือกค่ะ ไม่ระบุว่าเป็นผีอะไรนะคะ แต่ก็ยังคงเป็นธีมของผีอยู่ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแต่งแบบนี้แล้วก็ต้องติดตามกันดีๆเลยนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยทั้งร่างค่ะอ่ะ พบกับอาจารย์มามและน้องโอค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัส่ดี
ะฮิ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วว้าว
อะไร
ใคร request แนวนี้คะวันนี้
ก็ทำตาม reference
อ๋อค่ะ วันนี้เรามี reference นะ
Reference อย่างนี้
มีแต่เรื่องงานไม่มีเรื่องส่วนตัว
แน่นอนล้วนๆนะคะ และนี่เป็นรายการแต่งหน้าค่ะ
แต่งหน้าค่ะ
กล่าวถึงตำแหน่งนิดนึง เห็นโอ้โห ร่างกายกำยำล่ำสันมาก
ครับ
Man of the Beach
Man of the Beach ปี สองพันสิบ ครับ
นี่ แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังคงสภาพดีอยู่ใช่ไหมฮะ และแน่นอนวันนี้มันต้องเกี่ยวกับ
ก็เลย
body นะ ก็เลยต้องเป็นน้องเขาแหละเขาเรียกผีอะไรดี
อันนี้จริงๆ คือมันจะเป็นกึ่งแฟชั่นนะฮะ แล้วก็ทำออกมาเป็นสไตล์แบบว่า
ค่ะ
คือเป็นสไตล์แวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่ว่าทีนี้มันจะ create เป็นโครงกระดูกเข้าไป เพราะว่าอันนี้ไปถ่ายเป็นนิตยสารมาแล้ว
หรอ เรามีเรามีตัวอย่างนะคะ
ครับ
วันนี้เป็นภาพ reference ว้าว
ดิวเดอะสตาร์
วันนี้จะอย่างนั้นเลยนะคะ สุดยอด ก็คือเห็นความ
ก็ กอมแกลม
อ่ะวันนี้เราจะมาเริ่มต้นจากอะไรดี เพราะว่าดูจาก reference ก็ต้องแบบคมเข้มนิดนึงใช่ไหมคะ
ก็คือจริงๆเราจะเริ่มจากปกติเราจะ
เอาหน้าก่อนใช่ปะ
ใช้ moisture ใช่เอามามา
เอาหน้าก่อนนะอ่า
ก็คือจะเริ่มจาก moisture แล้วก็ค่อยๆทำสีรองพื้นแล้วก็จริงๆอันเนี้ยฮะมันมันจะเป็นสีที่ค่อนข้างจะเป็นพอถ่ายมาแล้วมันสีมันจะ
ต้องบำรุง
drop ลง จริงๆหน้ามันจะขาวนิด
อืม อืม
อ๋อ จริงๆคือข่าว
จริงๆคือขาวนะคะ คือให้ดูว่าเหมือนแบบ เป็นเป็นแฟชั่นนะคะสไตล์แบบมีสไตล์
ๆฮะกึ่ง มันจะเป็นเป็นค่อนข้างเป็นแฟชั่นนะฮะ
อ่ะคราวนี้เรามาดูขั้นตอนผิวแล้วใช่ไหมคะสี
อยู่ที่
ครับ
ผิว
นี่เป็นรองพื้นเอชดี
เราจะเริ่มเอช ดี ครับเราจะใช้สีที่มันค่อนข้างสว่างนิดนึง
อ๋อ สว่างกว่าดิฉัน
ครับ
ผิว
อ๋อค่ะ
ทุกสีสว่างกว่าเธอหมด
<laughs> ต้องสว่างกว่าหลาย step ไหมคะ หรือว่าแค่เบอร์เดียวก็ได้
ก็คือแบบว่าให้มันรู้สึกเอ่อซีดๆเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเราเรามันยังไม่พอเราก็อาจจะใช้อย่างอื่นนะอาทิเช่นแบบ
เอาสักกี่ระดับดี
อ๋อมาเติมเติมได้อีก
ว่าใช้สีเป็นเค้ก
คือถ้าเกิดว่า
อ๋อ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้
แบบเนี่ยขาวจัดเลยเนี่ย ก็ยิ่งต้องใช้
ก็เราใช้อันนี้ฮะก็
สีขาวเลยนะคะ
ก็ต้องขาวกว่า
คือทำรองพื้นไปก่อน
อ๋อ อันนี้เราจะปรับทั้งร่างไหมคะ หรือแค่หน้า
ก็คือจริงๆเวลาตอนถ่ายเขาก็จะทำแค่แค่เนี้ยฮะแต่ว่าเราอาจจะทำเงาอะไรช่วยเข้าไปอีก
อืม อ๋ออ๋อ นี่ไงปรับจนเออซีดเลยนะเนี่ย
ให้มันรู้สึกแบบซีดๆนะฮะ
ดูตายเนาะ
อืม
ให้ดูตาย
โอ้
แล้วก็อีกอย่างเราเราพอเราทำรองพื้นเนี่ยเราก็จะลงแค่แบบว่าให้มันรู้สึกบางๆไม่ต้อง
อืม
ดูเยอะมันจะได้เป็นรู้สึกเป็นผิว
อืม ไม่งั้นจะดูเป็นหน้ากากไปเนาะฮะ
นะ
อันนี้ยังดูเป็นเนื้อหนังใช่ไหม
เราก็จะทำเงานะฮะก็คือเราจะสร้างสร้างเงาโดยใช้วิธีการใช้เอ่อเฉด
อ่า
การหาก่อน
มาดูเฉดของเราวันนี้
นี่ก็ได้
อ่า เฉดที่คุณผู้ชมมีนี่แหละค่ะ
อันเนี้ย
ทำอยู่บนหน้าที่ซีดๆเนี่ยนะคะ
อันนี้เคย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 ทำมาแล้วหลายหลายเทปมั้งฮะ
ค่ะเฉดที่มีอยู่
แล้วก็ ทีนี้บางทีถ้าเราใช้อันเนี้ยบางทีมันจะเข้มไปบนบนสีขาวมันอาจจะเข้มไปใช่ไหมแล้วก็ผสม
ค่ะ
สมใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็อาจจะผสมสีรองพื้นที่เรามีอยู่แค่นั้นเอง
อืม ทุกอย่างใช้ผสมกันได้ คือครีมก็ใช้ผสมกับครีมได้นะคะเนื้อเดียวกัน
ครับ มันจะได้เนี่ยเห็นไหมฮะ คือสีมันจะต่างกัน
อ๋อ มันจะ
มันจะ drop สีลง
การแต่งหน้ามันเป็นการผสมผสาน
อืม
ให้ดูกลมกลืน
อะไรก็ได้ อันนี้แค่เงาเงาพอใช่ไหมคะ ไม่ถึงกับเป็นเส้น
ใช่แค่เงาเงาพอฮะเบาๆ เพราะจริงๆเดี๋ยวเราถ้าถ้าเราลงแป้งไปแล้วแล้วถ้ามันไม่พอเราค่อยสร้างเพิ่มอีกก็ได้
อืม
เพราะบางทีเราเราทำไปแล้วเราบางทีมันเยอะเกินแล้วมันจะลบยาก
อืม อันนี้นะคะ ขนาดว่าเราทำผิวให้ซีดเราก็ต้องต้องมีโครงถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่ต้องมี
เพื่อให้ดูดีเป็นซีดแบบ
มันไม่จะดูบาน
อืม ใช่ เพราะว่าสีเนี้ยเป็นสี คือหลายๆคนแต่งหน้าเนี่ย อย่างที่พี่ปุ๋ยบอก ถ้าขาวไปเวอร์ไปเป็นคนขาวอยู่มันจะดู
หน้าบานหน้าใหญ่ที่ไปโบไว้ก็ไม่มีผล
หน้าบาน อืม
ทีนี้เราจะใช้ต่อไปนะครับ เราจะใช้แป้งที่
ค่ะ
ขาวใช่ปะ
สี ขาวเลย
อ๋อ แป้งฝุ่นสีขาวเลย
แต่จริงๆ ถ้าถ้าแต่งไปเล่นๆสนุกวัน Halloween ก็มันก็แต่งได้นะฮะ ก็ง่ายๆ รองพื้นที่มีอยู่ แล้วก็อาจจะใช้
ก็เอา
แป้งสีสว่าง
อืม
เอาไปปรับได้
อ๋อ แต่อย่างนี้คือจะช่วยให้แบบขาวแน่ๆ
ๆนะมันจะสว่างขึ้น อันเนี้ยฮะเห็นไหม
ค่ะ เป็นแป้งฝุ่น
อันนี้คือลงลงให้ดูแล้วก็เทียบดูว่ามันสว่างขึ้น
เออเหมือนตายจริงๆเนาะเหมือนจมน้ำอะ
อืม ซีดมากเลยอ่ะ
เขาว่าหน้าไม่มีสีเลือดเป็นแบบนี้หรอ
เออ
ซีดเผือด
ทีนี้มันแต่เวลาแต่งมันออกเป็นสไตล์แนวกึ่งแฟชั่นนิดนึงอะฮะ
ค่ะ
ถึงหูเลยเหรอ
ต้องลง เพราะว่าบางทีมันมันมันเห็นนะฮะ
เพราะเห็นใช่ไหม ซีดจริง
เพราะว่าบางทีถ้าถ้าเวลาเราแต่งเองไปข้างนอกเที่ยว
ๆค่ะ
Halloween อย่างเงี้ยบางทีหน้ามันเป็นสีอีกสีหนึ่งหูมันเป็นอีกสีหนึ่ง
โหเป็นสีเลย จะเป็นจงใจว่าเป็นแฟชั่น อันนี้เราจะต้องลง
ลงเงาเพิ่ม
อ๋อ ลงเงาด้วย
อันนี้เราจะใช้เป็นเป็นตัวบรอนซ์
Bronze powder
bronze powder นะคะ เอาสีแทนแทนนะคะ
สีแทน girl
อันนี้เวลาถ้าไปแต่งคนสีผิวที่เข้มๆหน่อยมันจะสวยดี
อืม คือต่อให้ซีดก็ต้องดูสุขภาพดี
ก็คือบางทีโครงคนไทยบางทีมันมันมันไม่ค่อยเหมือนยุโรปอะฮะเพราะว่า
ค่ะ อันนั้นเขากระดูกชัดเจนนะอันนี้ต้องช่วยนิดหนึ่ง
บางทีมันอาจจะใช่เขาโครงกะโหลกเขาสวยต่อไปนะครับ
อุ้ยเป็นไงเห็นตัวเองดูซีดเลยไหมคะวันนี้
เออเอาแบบง่ายๆเร็วๆ
ค่ะ
เราจะใช้สีดำเลยมันมันจะเป็นวิธีการทำ smoky อะฮะ ก็คือแบบ
อืม
เราจะสร้างสร้างเข้าไปในในเบ้าตา
ก็เป็น Eyeshadow เอช ดี
ค่ะ ติดแน่นหนึบ
ทำตามตามแบบที่เคยไปทำมาบางทีมันอาจจะต้องต้องลดหรือเพิ่ม
อันนี้ก็จะเป็นฟุ้งๆ ต่อไป
คือตาล่าง
ตลับเดียวกันนี่แหละค่ะ ยังคง
อันนี้แหละ
อุ้ยเลิศคุ้ม สังเกตว่าเวลาแต่งผู้ชายจะจะไม่แบบกริบมากใช่ไหมคะ มันจะดูเป็นมีความเป็น
ครับก็คือให้มันเป็นเป็นเป็นฟุ้งๆนะครับเพราะว่าบางที
ดูมีความเป็นแมนๆหน่อย
เราทำ
คือไอ้วิธีการเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
คือมันไม่ได้ใช้หลักการเดียวกัน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นดูเป็นผู้หญิง
กับผู้หญิง
แต่วิธีอย่างเงี้ยที่แต่งแบบเนี้ย อยากจะบอกว่า ควรจะมาเรียน
อืม อันนี้คิ้ว
อันนี้คิ้วเขาค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วเราแค่แค่
เยอะมากเลย
แค่ทำให้มัน
มีระเบียบใช่
เข้ารูป
อันนี้อันนี้เออผู้ชายบางคนเขาเขาตัดท้องคิ้วเลยนะ
ไหมคะ กันออก เหรอคะ
เดี๋ยวนี้จะเติมเดี๋ยวนี้เขาจะกันคิ้วกันนะฮะส่วน
ผู้ชายผู้ชาย
อืม
มาก
เลยนะเขาจะกันท้องคิ้วออก
อืม เพื่อให้มันดูไม่รกเหรอะคะ
ใช่ให้มันดูแบบได้ระเบียบ
ให้
อืมกัน
บางคนตัดเป็น
ตามันกว้างขึ้นนะฮะเพราะว่าปกติผู้ชายกับตา
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
คือ
มันจะแคบ
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะ
อื
เป็นเรื่องที่ผู้ชายเขาก็ทำกัน
ม แล้วมีหลักไหมคะว่ากันยังไงไม่ให้โป๊ะกันไงไม่ให้แบบ
คือ
หรือ
จริงๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็เอาแค่ตรงนี้ออกพอ
ขนส่วนเกินอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นแฟชั่นใช่ไหมคะ อยากให้ต่อกัน อ่า คราวนี้ในส่วนของหนวด
ทีนี้เขาเป็นคนที่มีลายอยู่แล้วมันจะง่ายใช่ไหมฮะก็คือเราอาจจะเพิ่มแค่
ค่ะ
เงาเงาเข้าไป
อืม อันนี้คือจงใจให้มีใช่ไหมคะ
ฮะเพราะว่าจริงๆอันอันนี้ก็มันก็มีเขียนเหมือนกัน
ตามแบบที่ดีไซน์ไว้ อืม จะดูเป็นผู้ชายแบบ
แต่ว่าเราจริงๆเรา เราสามารถ
ลุคแบดบอยนิดนึง
ใช้สีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ง่ายๆเลยถ้า
สีอะไรดีคะ
ท่านผู้ชมก็คืออาจจะมีสีเขียวที่เราเคยใช้แล้วมันไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็ใช้อันเนี้ยลง
ค่ะ อ๋อ
ลงเป็นเงาไปก่อน
ไม่ใช่ลงดำนะ
อันเนี้ย อันนี้มีเทคนิคนะ
ค่ะ
ทั้งการเลือกสีทั้งการลง อันเนี้ยไม่ใช่ลงสุ่มสี่สุ่มห้าบางคนเป็นตะไคร่น้ำนะ
อ๋อ นึกว่าเอาสีดำมาทาหนวดอย่างเงี้ยไม่ใช่
เออ เป็นตะไคร่น้ำก็มีนะ
คือมันจะต้องลงสีเหมือนเราแรงเงาอะฮะมันอาจจะต้องเริ่มจากแสงก่อนแล้วเราค่อยๆเริ่ม
เขียวเข้ม
ลงเงาที่หลัง
อืม
งั้นเพราะถ้าลงเงาไปทีเดียวแล้วมันจะดูแข็ง
แต่อันนี้เขามีโครงมาแล้วก็คือเพิ่ม
เพิ่มในตำแหน่งเดียวกันแต่ถ้าเป็นคนหน้าเกลี้ยงเลยใช่ค่ะ
ก็ง่ายกว่าเนาะ แต่ถ้าไม่มีเลยล่ะ เออเกลี้ยงเกลาไม่มีเลยอะ
แล้วอยากดูมีหนวดขึ้นมา
หนวดเคราก็ไม่มีเป็นผู้ชายแบบเกลี้ยง
ทำไงดี
อะไรนะครับ
เราจะเอาเอาจะนอนแนวตรงไหนอะ
ก็คือจริงๆปกติแนวมันหนวดผู้ชายมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็คือขนานกับขอบปากเหรอคะ
ใช่ไหมฮะ ฮะก็คือขนาดมาเรื่อยแล้วก็มันก็จะเว้นนิดนึง
อืม
นั่นเองแล้วก็ส่วนปกติผู้ชายก็จะมี
ตรงกลาง
ส่วนตรงตรงเนี้ยฮะก็ถือเอาตรงเนี้ยเป็นตรงกลางแล้วมันจะสร้างง่ายกว่ามันจะเป็น curve เข้าเข้าเข้าใต้ ดินสอค่อยๆเพิ่มก็ได้ครับ
ดินสอนี่สีอะไรคะ
แต่จริงๆถ้าเราใช้ดินสอสีดำก็จะได้นะครับทีนี้สีดำมันไม่มีก็ใช้สีนี้แหละ
ค่ะ
สังเกตดูแต่งไปแต่งมาเป็นออกเป็นอาหรับเนาะ
อืม เออ ใช่ใช่ใช่เพราะพอพอลงตาเข้ม
โครงหน้าเขาอะฮะ
ต่อไป
แล้วก็ใช้สีดำค่อยๆ
แต่ดูเข้มมากเลยอ่ะ
เนาะ
แล้วแล้วตรงนี้ทำไหมอ่ะ ต้องรับกันไหม
จอนไหมคะ
ก็ถ้านั้นก็ก็เติมให้มันดูให้มันดู
ก็สามารถใช่ไหมคะ
เนาะ
เชื่อมกัน
มันจะได้ต้องขนมันจะได้ไม่
ก็เพราะถ้าจริงๆเนี่ยเขาก็ใช้พวกสีฝุ่น
จากผมลงมาอีกที
เออ ก็ไล่แนวขน
อันนี้ใช้สีอะไรนะคะ ถ้าจะไล่แบบนี้
ใช้สี
สีค่อนข้างเข้มเลยใช่ไหมคะ
เข้มนะฮะ
เอาโปรโมทฟิตเนสหน่อยสิช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไร
ใช่ อยู่ที่ไหนยังไง
ใครอยากจะเรียน เขามีสอนตัวต่อตัวด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอ
จองได้
ชื่อเกษณีฟิตเนสนะครับ อยู่แถวอ่าเหม่งจ๋ายนะครับ
ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านเกษณีวิวครับติดต่อไปได้เลยครับที่เกษณีฟิตเนส
อืม
ศูนย์สองสองเจ็ดสี่
อืม
สามเก้าเจ็ดศูนย์ครับ
อืม
เป็นมาทิโอ
แมทธิโอ
ต้องลงก่อนนะคะที่จะทาสี
ลงก่อนเพราะบางทีปากแบบแห้งพอทาสีไปแล้วมันไม่ค่อย
จะบอกว่าอันเนี้ยมันจะไม่
แล้วเราไม่อยากได้สีชัด
ค่ะ
วาว
อ่าเหมาะกับ
มันเป็นด้าน
เป็นของผู้ชายเป็น
บุรุษเพศมาก นี่
ๆอ่าทีนี้ก็คือ ทาปากก็เสร็จ ก็คือปากก็จะเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เอาเมื่อสักครู่นี้บำรุงใช่ไหมฮะทาบำรุงแล้วก็
ถ้าไม่ต้อง แดงอ่าพอเสร็จแล้วเราจะเริ่ม paint ตะกี้คือตอนตอนก่อนที่จะเข้ารายการก็คืออาจจะร่างไว้ก่อนเพราะว่ามันจะได้ไม่ช้าครับ
ร่างโครง วิธีสมมุติว่าจาก
อ่ะอธิบายก่อนว่าใช้อะไรมาบ้าง
ผิวปกติเลยใช้อะไรบ้าง
คือมันจะเป็นสี paint สำหรับเอ่อทำ body paint อันนี้มันจะ
ใช้กับตัวโดยเฉพาะ
ใช่มันจะล้างง่ายฮะคือมันมันโดนน้ำมันก็จะออกเลย
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าที่บ้านไม่มี
กัน ใช้อะไรแทนได้ไหมคะ
ที่บ้านไม่มีก็อาจจะใช้เป็นอย่างเนี้ย คือง่ายสุดก็เป็น cake liner
cake liner ที่ใช้กับคิ้ว
เค้ก liner ของ
เห็น
ของ
ภรรยา
ไหมฮะมันมันจะมีสีสีขาวอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะ
หรือของคุณเอง
paint ยากนั่นคือ
ผสมน้ำใช่ไหมฮะแล้วก็วาดเหมือนวาดภาพเลย
ครับผสมน้ำ ครับแล้วก็สีดำก็จะใช้เป็นจริงๆถ้าไม่มีสี paint ก็ใช้ cake liner หรือสีอ่าอันนี้ก็น่าจะได้แต่ว่าอันนี้มันมันค่อนข้างจะเลอะนิดนึงแต่ว่าถ้าถ้าเป็น
อายไลเนอร์ได้ไหมคะ ค่ะ
cake liner อย่างเงี้ยจะดีกว่า
อ่าสมมติเป็นเค้ก cake liner สีดำจุ่มน้ำแล้วก็วาดเลย
ครับ
ส่วนโครงวันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นกระดูกใช่ไหมคะ
เป็นโครงกระดูกนะฮะ
โครงกระดูก อันนี้นี่ทำได้ตามแนวจริงเลยไหมคะเราต้องลองกดตัวเราดู
คือจริงๆมันมันก็
เออต้องมีแนวกระดูกเดิมป่ะ
มีไหม
ใช่มันมันมันเป็น
ไหปลาร้าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
กระดูก
กระดูกคอก็เลือกอ่ะ
เดิมอยู่แล้ว มันแต่ถ้าสีที่มันเป็นลักษณะเป็นครีมคลีนนิดนึงเราอาจจะ fix ด้วยด้วยแป้งฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้รู้สึกมัน
อืม เหมือนเวลาเราแต่งหน้าเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าบางทีมันจะได้ไม่ไม่เลอะง่าย
ใช่เพราะมันเป็นแป้งโปร่งแสงอยู่แล้วเนาะมันไม่ทำให้ลายที่เราเขียนนี่เลือน
ใช่ แต่ถ้าถ้าสมมุติคือมัน เมื่อก่อนน่ะตอน paint ใหม่ๆสมัยโบราณมากๆมันไม่ไม่ค่อยมีเครื่องมือพวกเนี้ยมันจะต้องใช้สีประเภทอย่าง
ค่ะ มันสี
แฟนตาซีไลน์
อย่างเงี้ยฮะ fantasy line
อันนั้นต้อง fix ใช่ไหม
ใช่อันนี้พอลงไปแล้วมันต้อง
อันนั้นต้อง fix
fix เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีนึง
เดี๋ยวเดือนเดือนธันวาวันที่สี่ธันวาเราก็จะมี มหกรรม body paint ที่ชลบุรี
โอ้เลิศ
ก็จะมีในแบบ
อ่าคราวนี้มาดูเมื่อกี้ลงสีขาวไปแล้วคราวนี้จะเป็นสีดำ ให้เหมือนเป็นช่องว่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อืมแต่นี่
โหคนที่ดูรายการเรานี่เนาะ
ได้ทุกอย่าง
ได้หมดเลยอะ
อืม
แล้วบางคนเขาก็ดูดูเขาก็ทำมาให้ดู
อ๋อแล้วเราก็กลบดำที่เหลือใช่ไหมฮะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจริงๆในเนี้ยเราสามารถจะใส่รายละเอียดได้อีก
ทั้งหมด
คือเราอาจจะสร้างเงาหรือว่าใส่ เอ่อลายเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้
อืม
อันนี้มันจำเป็นต้องมีพื้นฐานการวาดรูปไหม
ถ้าคนชอบวาดอยู่แล้วผมว่ามันก็น่า
จะเร็ว
ง่ายเนาะเพราะว่า
จะวาดได้แล้วก็คือแค่เอาแบบมาแล้วก็ มีหัวคิดสร้างสรรค์มันก็น่าจะทำได้ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องแสงเรื่องเงาแต่ถ้าเรามาเรียนเราทำได้ทุกอย่าง
ก็จะ
ก็ได้เปรียบนะ
ใช่ค่ะเราค่อยๆไล่ลงไปใช่ไหมฮะ
ครับ คือจริงๆเราสามารถ apply พวกเอ่อเครื่องสำอางอะไรพวกนี้มาใช้ได้หมดเลยก็คือสีพวกอายแชโดว์อะไรพวกนี้มันใช้ได้หมดเลยอันนี้ใช้ตาได้ใช้ แล้วเราก็เพิ่มเงาแต่งเงาเข้าไปเราจะเพิ่มแต่งเงาตรงไหนแล้วก็
ตรงกระดูกนั่นเหรอคะ
ใช
เออมันต้องดูมีมิติเนาะ
่
แต่มันดูเหมือนกระดูกเนาะ
เนอะมีข้อข้ออีกอะ
แต่เป็นกระดูกที่น่ากลัว
เหมือนลึกเข้าไปเลยอะ
คือจริงๆเวลาทำเมคอัพเนี่ยมันก็ต้องใช้แสงเงานะเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าหรืออะไร
แต่ทุกอย่างมันต้องมีหลัก
อืม
แล้วก็เราอาจจะใช้อายไลเนอร์ช่วยได้เหมือนกันนะฮะก็
ค่ะ
อะไรเนอร์
คือเรา
ในส่วนไหนคะ
ในส่วนของ เอ่อที่เราตัดเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมท่านกันความเฉียบชิง
ใช่ก็คืออาจจะแบบว่าไม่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 เหมือนไม่จงใจอะฮะ
ก็คือ อืม
ก็อายไลเนอร์นี่แหละอายไลเนอร์ปกติเอาละค่ะท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากจะทำให้สามีมีกล้ามชัดขึ้น ดูดูซะเราจะทำให้ดูแบบว่า
อุ๊ยอุ๊ยจริงๆด้วยอะ
เห็นปะเห็นปะ
นี่คือต้องมีแนวกล้ามเดิมไหมคะหรือจินตนาการก็ได้
เหมือนจะเป็นแนวเนาะ
จริงๆถ้าถ้าเขามีแนวกล้ามเดิมมันจะ
นี่ไง
จะง่าย
ค่อนข้างจะง่ายครับ
ใช่ไหม
คือดูตามเดิมแล้วก็ใช้สีอะไรคะสี
ใช่แล้วก็อาจจะใช้เนี่ยบลอนซ์มันก็มันก็จะง่ายเหมือนกันเราก็ทำใส่เข้าไป
bronze powder ได้ อืม แล้วในลายที่เขาโครงมันหายไปหมดแล้วล่ะคะเราเริ่มยังไงดีเริ่มยังไงดี
เขาคงมันหาย
อ๋อ
คือต้องต้อง
ให้จินตนาการ
ฮะ
ใช้
<laughs> คิดว่า
เปิดรูปดูแล้วก็กลางกลางฮะประมาณนั้นเลยเพราะว่าบางทีพอคนไม่มีปุ๊บเนี่ย
กะเอา อืม ฮะ
มันจะค่อนข้างจะสร้างยากมากก็คือซิกืแพคมันก็จะเป็นส่วนที่มันอยู่ตรงตรงกลางใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะสร้างเป็นเนี่ย
อ ม
อ๋อเหรอ
หกอัน
อ๋อ
แต่อันเนี้ยมันจะดูชัดขึ้น
อ๋ออันนี้คือกล้ามจริงด้วยแล้วก็ไล่ตามแนวนั้นเลย
ครับกล้ามจริงด้วย แล้วถ้าเป็นบางทีถ้าเป็นงานพวกเอ่อทำ body paint ก็
ต้องมีไหมคะ
จะใช้ airbrush เลยมันจะง่าย
อ๋อเหรอนี่ก็จะได้แนวแล้วใช่ไหมฮะ
เออใช่
ด้านบนล่ะคะด้านบน
แล้วก็อันนี้มันก็จะเป็นไล่ฮะแล้วก็เราเราทำให้มันดูดูชัดนิดนึงก็ได้
เป็นแนวของ
แล้วก็มันจะจะมีสีแบบว่าสีอ่อน ตัวเนี้ยฮะที่มันจะมีสีอ่อนเราก็จะอาจจะไล่เป็นไฮไลท์ให้มันดู
ค่ะ อืม
ผิวมีสุขภาพนิดนึงก็ได้นี้เราก็จะใช้สีอ่อนแค่ไลท์เบาๆให้มันเป็น
อ่า
shading highlight เหมือนกันนะฮะ
อ่า เออเออ
อ๋ออยากให้กล้ามบวมเข้ม
ครับ
ตรงไหนที่อยากให้มันดูนี่ก็ใส่สีอ่อน
เต่งขึ้นมาตรงไหน อ๋อ
ตรงไหนที่อยากให้ดูมันลึกๆชัดๆก็ลงสีเข้ม แล้วก็อ่อนมาลง
อื
แต่มันดูชัด
ม
แล้วก็ลง
ขึ้นเนาะ แต่เวลาเวลาโชว์ของในเฟซในอินสตาแกรมอ่ะ
ยังไงฮะ
ของเขาเป๊ะ
ค่ะ งานยังไง <laughs> ต่อไป
เราก็จะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วฮะ
อ่ะมีรายละเอียดอือหื
ก็คืออาจจะเก็บใต้จริงๆใต้คางไม่ค่อยเห็นแต่ว่าบางทีสีมันแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อ มันเงยนิดนึง
แค่แค่เติมเติมเข้าไปให้มันชัด
มันเป็นรอยพับพอดีนะฮะ
ใช่เพราะว่าตรงตรงส่วนเนี้ยมัน
ขยับอะนะ
มันจะหันไปหันมาแล้วมันก็จะ
อื
มันจะทำให้สีเละได้
ม
วันนี้ก็เสร็จแค่นี้แล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปทำผมนะฮะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็ไปปาร์ตี้ได้เลย
ครับ